เรื่องประเด็นสุดท้ายเป็นกรณี ที่มีภาคเอกชนเนี่ย โดยเฉพาะ กรรมการภาคีเครือข่ายต้านคอร์รัปชันภาคเอกชน ห่วงเรื่องการใช้งบประมาณ ในการฟื้นฟูน้ำท่วมเนี่ย ในวงเงินเกือบ แปดหมื่น ล้าน ว่าจะมีหนึ่งการใช้งบประมาณไม่มีประสิทธิภาพหรือการทำแบบผักชีโรยหน้า และซ้ำซ้อน แล้วเรื่องที่สองมีการจัดสรรจัดสรรงบประมาณในเขตพื้นที่ที่เป็นฐานเสียงของพรรครัฐบาล อันที่สามการจัดซื้อจัดจ้าง มักใช้วิธีพิเศษ โดยอ้างว่าเร่งรีบและราคาสิงสูงเกินจริงนั้น ซึ่งวันนี้พรรคเพื่อไทยเอง ก็ได้ตั้งคณะทำงานในการที่ติดตามเรื่องนี้เช่นกัน เราก็เห็นด้วยนะครับกับฝ่ายภาคภาคีเครือข่ายต้านคอร์รัปชันภาคเอกชนที่ออกมาตรวจสอบเรื่องนี้ และสนับสนุนอย่างเต็มที่ ในการตรวจสอบ หน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรมรวมทั้งนักการเมือง ในการที่จะทำหน้าที่ใช้งบฟื้นฟูเนี่ยให้ถึงมือประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งวันนี้ทางพรรคเพื่อไทยเอง ก็มีการดำเนินการนะครับ ตั้งคณะทำงานในการที่จะตรวจสอบ การใช้งบประมาณในการฟื้นฟูน้ำท่วม เพื่อไม่ให้ถูกกล่าวหาเหมือนกับลักษณะการจัดซื้อจัดจ้างถุงยังชีพหรืออุปกรณ์ในการช่วยเหลือฟื้นฟูพี่น้องประชาชน ซึ่งเรื่องนี้เราก็อยากให้ ภาคเอกชนรวมทั้งองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยร่วมมือกันอย่างเต็มที่ในการสกัดกั้นและป้องกันทุจริตเพราะผมเชื่อว่า ท่านนางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีเนี่ย รวมถึงสมาชิกที่เป็นรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยเนี่ย เราต้องการปราบปรามการคอร์รัปชันและไม่เห็นด้วยกับการใช้งบประมาณแผ่นดินไปในทางที่ไม่ถูกต้องและไม่โปร่งใสและไม่เพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนวันนี้จึงเปิดให้ประชาชนเนี่ย นะครับรวมถึง ภาคเอกชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ทราบการทุจริตคอร์รัปชันแล้วใช้งบไม่โปร่งใสร้องเรียนมายังพรรคเพื่อไทยนะครับส่งมายัง โฆษกพรรคเพื่อไทยก็ได้ซึ่งผมก็เป็นประธานคณะ ทำงานในการตรวจสอบการทุจริตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองโครงการของพรรคอยู่แล้วก็จะดำเนินการในการที่จะมีการลงพื้นที่เอาจริงเอาจังเรื่องนี้นะครับจังหวัดไหนที่ไหนท่านสามารถจะร้องเรียนมาได้เลยครับนอกจากส่วนหนึ่งก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ประชาภาคเอกชนมีการตื่นตัวในการที่จะช่วยเหลือกันในการสกัดกั้นรวมทั้งป้องกันและป้องปรามการใช้งบในการฟื้นฟูน้ำท่วมให้เพื่อประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนครับ